ดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถชานเมืองนะครับที่ 391 นะครับ กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ได้คุณปู่นะครับ 4028 ทางขบวนนะครับ ตอนนี้กำลังออกจากชานชาลาที่ 8 สถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งออกวาระมาไม่นานนะครับ คุณปู่ 4028 นะครับ ครั้งล่าสุดที่เห็นคือทำสับเปลี่ยนอยู่ย่านคนนะครับ วันนี้ก็เพิ่งมาเจอนะครับ ได้กลับมาทำขบวนรถโดยสารแล้วครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับ ขบวนรถชานเมืองที่ 391 กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ